ไม่เคล่อนเวลาให้ขึ้นไม่เค้นนไอ้แค่จะแยกแยะประเด็นยังไม่มีปัญญาจะแยกเลยแต่มีเวลาจะมาพิมพ์สรุปว่ากูแสะเจนนี่หรือมึงมาแสะกูแน่แน่เนี่ยระหว่างกูแสะเจนนี่กับมึงแสะกูเนี่ยกูว่ามึงแสะกูเนี่ยชัดกว่าเลยนะที่มึงมาพิมพ์เนี่ยกูไปเอ่ยชื่อเจนนี่กี่โมงตอนไหนโพสต์ไหนยังไงพิมพ์มา คูมีแต่พูดถึงอีเจ้าของแบนทั้งหลายแหล่ที่มันออกมาดราม่าโวยวายเรื่องที่ว่าสินค้าตีกับกับกูพูดเรื่องของข้อมูลหรือเกี่ยวกับการลงทนุนการศึกษาข้อมูลการประเมินความเสี่ยงในฐานะที่เป็นแม่คา้าด้วยกันกูมีสิทธิ์จะพูดได้ให้สติคนว่าอย่ารอบอย่าเห็นแก่ตัวเลขเงินที่มันปรากฏหน้าไรให้อยู่กับความเป็นจริงว่า เงินที่มันอยู่หน้าจอที่มึงเห็นเวลาไลฟ์อ่ะมันยังไม่ใช่บทสรุปบทสรุปคือหลังจากนั้นยี่มึงเปิดตายทางอะ่ะมึง่ะต้องเตรียมใจไว้เลยคนยกเลิอกออเดอร์มีแน่ของตีกับมีแน่ไม่ใช่ไปเฮโลเอาโลบเข้าว่าเอาแบบยอดขายเยอะๆเข้าว่าแต่ไม่คำนึงเรื่องความเสี่ยงเรื่องปัญหาที่มันจะตามมาแล้วกูไปพูดถึงเจนนี่ตอนไหน กี่โมงโอ้โหไม่ใช่เปใจเย็นอนะใจเย็นอยู่แล้วแต่ไม่ชอบคนแบบว่ากูเป็นคนจริงค่ะกูเป็นคนจริงอย่างนั้นกูไม่อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้หรอกกูไม่ใช่ว่ากลัวพวกพวก,พวกหน้าอย่างพวกมึงกูไม่ใช่กลัวนะบอกก่อนหน้าไม่ใช่เหมือนแม่กูนะ เวลากูจะพูดอะไรอ่ะกูพูดอยู่บนแฟกตบนความจริงข้อมูลข้อข้อเท็จจริงกูเน้นเรื่องการให้สต,ติคอนกูไม่ได้เน้นเรื่องการจะไปแซคใครกูไม่ได้มีชีวิตอยู่เพราะว่ามานั่งแซะค,คนอื่นเพื่อกูจะทําเพื่อทําไปเพื่อกูดูไม่มีคุณค่ากันในนั้นเลยเหรอคําถาม,ถามโอ้โหไม่ค่อยจะตื่นแยกประเด็นมึงยังแยกไม่ออกเลยว่า เป็นการคุยเพื่อศึกษาผลกระทบการให้ข้อมูลเพื่อเตือนสติให้คนอยู่กับความเป็นจริงไม่ค่อยจะตื่นเออใช่ไหมคะเออหนึ่งพแปรอยท่านหนึ 1, ่งันแปดลมึงไปหามานะที่มึงว่ากูไปแทะเขาเนี่ยกูแทะเขากี่โมงโพสไหนมึงไปหามาเลยหามาให้เจอ แล้วกูเชิญขึ้นไล์มึงไม่ขึ้น oh. ไม่ค่อยจะและอีพวกที่ชอบมาคอมเมนต์ว่าคนนู้นไปแล้วไปยังไปแล้วไปยัมึงมาเมนหาแม่มึงเหรอกูถามสิถ้ามึงอยากไปมึงไม่จูงมือชวนแม่มึงไปล่ะมึงไม่มาเม้นหาหาในช่องกูเพื่อพวกมึงะ่ะมันตัวดีอีพวกชาวเน็ตเนี่ยตัวดีตัวเสือกตัวเซียมตัวเสือก ขยันแบบคอมเมนต์ให้คนโน้นเขาแบบว่าต้องพาดพิงถึงคนนี้คนนี้ต้องพาดพิงถึงคนนั้นพวกมึงแหละมันตัวดีเลยและอีพวกนี้นะเวลาเขามีประเด็นดราม่าก,กันนะโอ้ยอาศัยดราม่าเข้าไปว่าเขาเข้าไปว่าคนนั้นเข้าไปว่าคนนี้ทําตัวอยากมีบทเวลาได้ด่าคนอื่นะเหมือนเป็นคนดีขึ้นมาเชียร์แต่จริงๆอ่ะดราม่าส่วนใหญ่มาจากอีพวกนี้แหละอีตัวพวกนี้แหละขยันไปเสี่ยมคะตามช่องนั้นตามช่องนี้ บางคนดาราบางคนอินฟูบางคนเขาขายของของเขาอยู่ดีๆก็ามาเสียบมาแทะมาพิมพ์เพื่อจะได้ให้ต้องเขาต้องพลาดพิงต้องพูดถึงมึงมันไม่เตือนเตือนได้แล้วอันนี้เป็นอาการปกตินะคะอันนี้อาการปกติถ้ามันแบบเลเวลที่มันแบบมันแบบขึ้นกว่านี้มันยังได้อีกหลายสเตปบอกเลย โอ้โหไม่ค่อยจะตื่นแล้วกูกดเชิญขึ้นมาไม่ขึ้นนะถ้าขี้ขาดอย่ามาปากเก่งอย่ามาคอมเมนต์ถ้ามึงอยากถามกูตรงๆว่ากูแซะใครมึงก็ขึ้นมาเลยแล้วเดี๋ยวให้คนเนี่ยที่เขาฟังเนี่ยเขาตัดสินว่าแซะไม่แซะอ <c oughs> ได้รับแล้วอร่อยมากขอบคุณค่ะไม่ค่อยจะตื่นหลับลึกกันไปหมดหลับลึกหลับหลับ ลงมาก่อนลงไม่ได้ค่ะลงไม่ได้ค่ะตอนนี้ขอมันกําลังขึ้นกดตะก้าค่ะกดตะก้าค่ะกดตะก้าเลยกดตะก้าเลยกดตะก้าเลยไม่ค่อยจะตื่นหลับลึกกันไปหมดหนึ่งพันแปรอยท่านสวัสดีค่ะหนึ่งพันแปร้อยท่านสวัสดีค่ะไม่มีใครหลับค่ะดิฉันด่าขนาดนี้ใครจะหลับลราอยู่บนรถ เป็นปลาอินทรีแดดเดียวเป็นปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีดิฉันไม่ชอบคนแบบชอบนิสัยมาเสี้ยมมาอะไรแบบนี้มันไม่ได้นะแล้วถ้าไม่มีสมองไม่ต้องมาพิมพ์ในช่องกูถ้าสมองมึงประมวลได้แค่ว่า เวลาที่ใครเขาออกมาพูดมาเตือนมาให้ข้อมูลที่ชวนให้คนตั้งคําถามและมีสต,ติจะต้องกลายเป็นว่าอ,อ๋ออันนี้แซอันนี้อีฉามึงไม่ต้องมาพิมพ์เลยสมองเลเวลแบบมึงไงไม่ต้องมาพิมพ์กับกูหรอกอ่อนหัดทราบสมองมีระบบประมวลเป็นแบบว่าแยกได้แค่ขาวกับด,ดําดีกับเลวถูกกับผิดเนะี่ยมึงไม่ต้องมาคุยกับกับกูหรอกอ่อนหัด อ่อนหัดมากตายหาแล้วสังคมมันจะอยู่ยังไงเนี่ยคนเห็นต่างไม่ได้เลยคนออกมาพูดมาเตือนไม่ได้เลยทั้งๆท,ท,ที่ไม่เคยเอ่ยชื่อไม่เคยว่าร้ายอะไร,ะไรแบบเอ่ยชื่อให้เสียหายมึงยังมาว่ากูไปแซะเขาอีกเออเฮียา่าเอ็องเนี่ยกูจะดา่ามึงอีกแล้วกูว่ากัวช่องกูกดตกะก้าเลยกดตกะก้าเลยกดตกะก้าเลยเออกดตะก้าเลยกดตะก้าเลยกดตะก้าเลย โกตะกาลเลยค่ะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จแล้วพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีใจดีโกตะกาลเลยค่ะเออใช่แบบแม,มนแล้วแบบเห็นแล้วมันแบบคือคือ,คอ,อถ้าอยากคุยกดดิฉันกดเชิญมันเลยนะเมื่อกี้เนะี่ยให้มันขึ้นมาเลยแล้วอยากถามเอามาพูดแล้วเดี๋ยวมึงมาอ่ะมาคุยกันอ่ะมึงอยากกล่าวหากูมึงกล่าวหาได้หมดเลยกูยให้โอกาสมึงในการกล่าวหา มึงว่ากูแสะคนนู้นแสะคนนี้มึงว่ามาเลยแซะตอนไหนยังไงมึงมึงไม่เอาข้อมูลมาก่อนโพสต์ไหนที่เอ่ยชื่อที่ว่าหรือไปพาดพิงถึงบุคคลบุคคลบุคลบคลใดบุคคลหนึ่งที่มึงเข้าใจว่าเป็นบุคคลคนนั้นมึงไปเอาโพสต์ที่กูพูดมาไปเอาคลิปที่กูพูดมาถ้ามึงคิดว่ากูไปว่าเขาว,ว่าร้ายขบมึงไปเอามาเอามาแจกแจงค่ะ ตายไปเอาข้อมูลมาเดี๋ยวกูกดให้มึงขึ้นช่องเนี้เลยไปเอามาไปหามามไม่ค่อยจะตื่นหลับลึกกันแบบทุกคนกดตะกร้า <c oughs> เร็วๆเ,เ,เออเชื่อมโยงเก่งไปหมดเชื่อมโยงจะเก่งกันไปหมดขยันจะเชื่อมโยงและเชื่อมโยงให้คนอื่นาทะเลาะกันด้วยนะประเด็นนะ่ะ ประเด็นคือเชื่อมโยงอย่างเดียวไม่พอขยันเชื่อมเพื่อให้คนอื่นเขาทะเลาะก,กันด้วยให้เขามีปัญหากันด้วยเออเหปลาอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้เสร็จสาเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่หุ่นไม่เวฟทานได้ทันทีหายง่วงเลยมึงจะมาห้ามไม่ให้กูพูดข้อเท็จจริงมันเป็นไปไม่ได้หรอกมึงยาวอะไรมึงยาพาเทปมาปิดปากกูเหรอไม่ให้กูพูด <c oughs> มึงกดสั่งปลามึงตกกดสั่งปลาเลยเอาปลาไปทานอินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วด้วยเนี่ยดูเิขนาดไปฉีดคีรอยมาเจ็บหูมากเลยเนี่ยยังมาไลทเลยป่ะละไม่มินเงินน้อยไม่คอยว่าสนาอินทรีแดดเดียว130คนได้ซื้อสินค้าจากไลท์นี้ขอบคุณค่ะ